ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องต้น Lew ห้าห้า นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปืน Thompson ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทดสอบความแม่นนะครับ ว่ามันจะยิงมันจะเหินขึ้นหรือว่าต่ำลงครับ จะลองยิงเข้าไปตรงเป้านั้นนะครับ จะลองดูด้วยว่าความแรงมันจะยิงทะลุหรือเปล่านะ ผมก็ผมก็ลองยิงไปสักสองสามนัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับ นี่คือแมกกาซีนนะผมบรรจุเข้าไปสิบสองนัดนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ข้างๆกล้องนะครับ ระยะประมาณ สองสาม เมตรนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ประมาณนี้ ลองยิงดูนะครับว่าว่ามันแม่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมจะลองยิงหัวใจดูนะครับ ตรงเก้าตรงเป้าตรงกลางแล้วก็ลองดูหัวใจว่าจะยิงโดนหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองยิงหัวหน่อย ปืนก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ ครับก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าเป็นยังไง ดูสดๆร้อนๆพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ ถือว่าโดนอยู่นะครับนี่ครับ ผมตั้งใจจะยิงหัวก็โดนนะครับ สมอง <laughs> ก็โดนนะครับ โอ้นี่นี่นี่เป้านี้ใกล้สุดเลยนะ ยิงไปสิบสองนัดนะครับ หัวใจยิงแทบไม่โดนเลยนะ ผมก็จะยิงนั้นแต่ยิงไม่โดน ถือว่าแรงอยู่นะครับสำหรับปืน Thompson นะครับ อัดลม แล้วก็มีปืนนี่ ก็ถือว่าเข้าทุกเม็ดเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนออกจากวงกลมเลยนะครับ นอกจากตรงหัวตรงนี้เม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป้าที่น่าจะได้ต่ำสุดก็เป็นเป้าห้านะครับ อันนี้ผมตั้งใจจะยิงหัวอยู่แล้วไง ก็ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงอีกรอบนึงกันนะครับ ครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป้าใหม่แล้วนะครับ เป็นเป้าใหม่เดี๋ยวผมจะลองยิงดูว่ามันจะได้ดีกว่านี้ หรือว่าจะได้แย่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ครับผมก็ บรรจุเข้าไปสิบนัดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงกันใหม่ด้วยนะครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองยิงให้หมดแม็กกันเลยนะ ผมจะยิงให้โดนตรงเป้าตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงตรง ตรงหัวนี้นะครับ หัวเป้านะครับ ก็มีรอยอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองยิงตรงหัวใจดูนะครับ หัวใจของเป้า เดี๋ยวเราลองยิงแขนดูนะ ก็เลยมานิดนึง นัดสุดท้ายครับ ไปดูผลงานกันครับ น่าจะดีขึ้นมั้ง นี่นะครับ โอ้ นี่ครับผมตั้งใจจะยิงหัวก็โดนนะครับ โดนประมาณตรงปากตรงคอ ยิงเป้าตรงกลางก็โดนไปตรงนี้นะครับ ก็กระสุน กระสุนปรากฏว่ากระสุนนะครับ กระสุนของปืน Thompson นะครับ มันจะดีดขึ้น มันไม่ได้ดีดลงนะครับ ก็ปืนมันจะเหินขึ้น ก็เวลาเล็งก็ต้องเล็งต่ำๆหน่อยนะครับ นี่ผมยิงแขน ก็โดนนะครับ แล้วปืนส่วนใหญ่ถ้าเราเล็งตรงๆอ่ะ มันก็จะไปเอียง มันจะไปทาง มันจะไปทางซ้ายทางขวา คือเรากำหนดไม่ได้นะครับ ก็ว่ามันเป็นแค่ปืนอัดลมก็จะไปเอาอะไรกับมันมากนะครับ ก็จะยิงโดนเป้าเนี้ยก็ไม่โดนนะครับ นี่โดนหัวใจก็ไม่โดนนะ เป้าเล็กเกิน ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ ทะลุอยู่นะครับ ทะลุทุกลูกเลยนะครับ ก็ สรุปก็คือปืนนะครับ เวลาเล็งแล้วต้องเล็งต่ำๆ เพราะว่าปืนมันเหินขึ้น แล้วก็ เรากำหนดเรากำหนดปืนไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าปืนอาจจะมีจากทางแรงลม ถ้าลมพัดมาทางซ้ายมันก็จะปลิวไปทางขวา พัดมาทางพัดมาทางขวานะ มันก็จะปลิวไปอย่างนี้ ถ้าไม่มีลมมันก็จะไปตรงๆเลยนะครับ ก็ถือว่า ก็ใช้ได้นะครับสำหรับปืน Thompson ที่ผมซื้อมานะครับ ก็ซื้อมาจาก จากร้านไทย Electric Toy นะครับ ก็หาได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ผมก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบอันเมื่อกี้กันกันนะครับ อันนี้คืออันแรกนะครับที่เรายิงไป นี่ผมก็เขียนไว้ อันแรก อันแรกนี่จะดีกว่านะครับ พอๆกันนะครับ ดูด้านหลังกันนะว่าเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าโดนอยู่นะ ผมก็ถ้าจะซื้อมาก็ซื้อได้นะครับ ปืน Thompson นะครับ ปืนตัวนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ ใช้ได้ พลาสติกทนทานนะครับ ดีมากเลยนะครับ ถ้าก็ราคาก็สามร้อยห้าสิบบาทนี่นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อจากร้านไทยเอเล็กทริกทอยได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ